ถ้าเป็นลูกที่ดีต้องตักให้พ่อให้แม่ก่อน ลูกไม่ใช่ลูกที่ดีตูนไม่ต้องตักให้ก่อนก็ได้ ใช่ปะ ตูนใช่ เอาเห็ดไหม เอาเห็ดไหมเอา มีแค่ตูนกินไปคนเดียวละ เออในชามป้า
ใส่อีก หน้าเหนือ ใส่นั้นน่ะใส่นั้นยังไอ
เออยังไม่ได้
อ่ะ
อร่อยกันละช่วยกัน
ใส่น้ำจิ้มให้แม่เพิ่มอีกลูก นิดนึงนิดนึงน้ำจิ้มมันน่ะนี่นี่อันนี้อันนี้แม่ไม่ค่อยกินหรอก
มันบีบเลมอนลงไปให้หน่อยได้ ได้ป่ะได้ดิ
เอา
หรือเขาให้กัดกินตามหลัง
บ้า ระวังหยดลงมา
ให้ใคร ให้แม่ ไม่แล้วมันจะไหลลงไหมเนี่ย
ไม่ไหลหรอก
อืม
เย็นเย็น
I need sunshine. I แล้วตูนจะจบม.3แล้วตูนจะทำอะไร
เปิดร้านคาเฟ่ข้างๆร้านยาย
อ้าวงั้นตูนก็ต้องไปเรียนชงกาแฟเพิ่มใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นไรที่บ้านยายมีวัตถุดิบอยู่แล้ว หาวัตถุดิบได้ที่บ้าน
ต้อง เปิดคาเฟ่ ชื่อร้านยายเลยใช่ไหม
การ์ตูน
แล้วตูนอ๋อชื่อร้านการ์ตูน
การ์ตูนแอนยาวัน
ตูนจะชอบอ่ะ <laughs> การ์ตูนอ่านย่าวัน โอ้โหแล้วใครเป็นคนทำให้อ่ะ ให้ตาทำมาเหรอ
ตาเขาสร้างเก่งที่สุดแล้วแป๊บเดียวก็คงเสร็จ
โอ้คาเฟ่การ์ตูนแอนย่าวัน โอ้โห
ป้าจะเป็นแฟนกับลุง ไหม
ยังวันเนี้ยไม่เป็นเดี๋ยววันหน้าก็ต้องเป็นแฟนกัน เป็นไร ห่วงเหรอ ห่วงใคร
ป้า ถ้าป้ามีแฟนแล้วแบบป้าเสียใจนะ
คุณอย่าเดี๋ยวดิน้ำลายไปโดนของเขา อ้าวไปยุ่งอะไรเรื่องของเขา
อ่า อ่า
ฉันตามไม่ค่อยทัน ที่เธอนั้นไม่เปลี่ยน